ต่อที่เรื่องของอินเทอร์เน็ตบ้านกันบ้างคุณผู้ชมครับ AIS นั้นมีการโหมทำโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตบ้านในการจับมือกับพันธมิตรทางธุรกิจนะครับให้บริการอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์รายเดือนฟรี หนึ่ง ปีติดตามจากรายงานครับ
บริษัท Advanced Info Service หรือ AIS เริ่มเจาะตลาดผู้ใช้บริการ Fixed Broadband หรือเน็ตบ้านในกลุ่มคอนโดมิเนียม โดยทำตลาดร่วมกับพันธมิตรทางธุรกิจ คือ Property Perfect และร้านคาเฟ่ Too Fast to Sleep ให้บริการ AIS Fiber Internet ความเร็วสูงภายในอาคารฟรี หนึ่ง ปี สำหรับลูกค้าที่ซื้อคอนโดมิเนียมที่อยู่ในโครงการ ไอคอนโด สอง The Campus ศาลายา ทั้งนักศึกษาและคนทำงานย่านศาลายา
ในความร่วมมือครั้งนี้เนี่ย AIS ก็มีความยินดีที่จะ มอบแพ็กเกจ AIS Fiber นะครับ สิบห้า เมก อัปโหลด ห้า เมก นะครับ ฟรีสำหรับ ทุกยูนิตที่ ที่สำหรับท่านที่มาซื้อยูนิตที่ iCondo นะครับ ก็จะได้เน็ตเนี่ย สิบห้า เมก เป็นเวลา หนึ่ง ปี พร้อมกับกล่อง AIS Playbox สามารถที่จะดูทีวีสดแล้วก็ย้อนหลังได้ถึง เจ็ด วันนะครับ พร้อมกับดูหนังฮอลลีวูดได้ถึงหมื่นเรื่องเนี่ยฟรีเป็นเวลา หนึ่ง เดือนครับ
พื้นที่ส่วนกลางและร้าน Too Fast to Sleep มีบริการ AIS Super Wi-Fi สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภคที่ต้องการใช้งานอินเทอร์เน็ต ทั้งในระหว่างเคลื่อนที่ อยู่กับที่และนอกบ้าน สถานที่ทำงาน สำหรับแผนธุรกิจไฟเบอร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะขยายเครือข่ายให้ครอบคลุม ยี่สิบสี่ จังหวัด จากเดิม สิบสอง จังหวัด มากกว่า หกล้านห้าแสน ครัวเรือน ด้วยงบลงทุน เจ็ดพัน ล้านบาท ปัจจุบันตลาด Fixed Broadband มีผู้ใช้งาน หก ล้านราย มีผู้ให้บริการหลัก สาม ราย ได้แก่ True Tree Broadband และ ที โอ ที ซึ่ง AIS เป็นผู้ให้บริการรายใหม่ โดยตั้งเป้าจะขึ้นเป็นอันดับ สอง ใน สองถึงสี่ ปี โดยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดทางด้านอัตราค่าบริการ ความเสถียรของสัญญาณ และความครอบคลุมของพื้นที่บริการ
ปิดท้ายที่หุ้นไทยปิดไปเมื่อเที่ยง